บุยบุย ลวกเห็ดจิ้มแจ่ว นึ่งเห็ดจิ้มแจ่วมาแล้วจ้า อื้อหือ อร่อยมาก กรุบกริบ เลิศ กรอบ อร่อย อร่อยมาก อร่อยเกิน เด็ดเกินคุณน้า ใหญ่มาก